มาดูการใช้งาน Symmetry กันนะครับ Symmetry นั้นก็คือตัวนี้เลย ปกติแล้วเมื่อเราเลือกบัตรไหนก็ตามนะครับ ต้องเช็คดูเสมอว่าเราได้เปิด Symmetry ไว้ไหม Symmetry จะทำให้เราทำงานได้ง่ายมากๆครับ เป็นการปั้น2ฝั่งเท่ากัน ผมอยู่ในบัตร K ลองปั้นซ้ายขวาจะเท่ากันเสมอ นี่คือการทำงานของ Symmetry ครับ ไม่ว่าเราจะปรับขนาดบัตรใหญ่หรือเล็กแค่ไหน หรือว่ากดน้ำหนักแค่ไหน ซ้ายขวาไปด้วยกันตลอดครับ เราสามารถจะปรับแต่งค่า Symmetry นี้ได้ที่ตัวนี้เลย สัญลักษณ์นี้คือรูป Symmetry ครับ กดเข้าไป Symmetry ปกตินั้นจะเปิดไว้ที่แกน x เราสามารถจะเปลี่ยนเป็นแกน y ก็ได้ ผมจะลองเปิด x และ y ไว้เลยนะครับ ลองปั้นลงไปดู กลายเป็น 4 แบบนี้นะ เราสามารถจะปั้น 4 ด้านเท่ากันได้ 1 2 3 4 จากการที่เราเปิดทั้ง x และ y ไว้นะครับ ถ้าเราเข้าใจว่าแกน x y z เป็นแกนไหนบ้าง เราก็จะเปิดแกนพวกนี้ใช้งานได้ครับ แกน x นั้นมันจะสลับซ้ายขวา แกน y บนล่าง แกน z หน้าหลัง ถ้าผมเปิด3อันเลยจะเป็นยังไง อันดูกลับไป มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ เท่ากันทุกด้าน ผมสามารถจะใช้บัตร move แล้วดึงออกมา ให้เป็นแบบนี้ได้ ทำโมเดลซับซ้อนสุดๆได้เลยจากการปั้นทีเดียวได้ถึง 8 ตำแหน่งนะครับ หน้า 4 หลัง 4 จากการที่เราเปิด Symmetry ตัวนี้ ผมจะกลับไปเป็นค่า default ก็คือเปิดไว้ที่ x เท่านั้นครับ undo กลับไป ไปดูตัวอื่นกัน ผมจะพินตัวนี้ไว้ครับ แกนนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะสลับซ้ายขวาแกน x แกน y บนล่างแกนขึ้นมาแล้วนะครับ เวลาเปิดปิด Radial ตัวนี้ช่วยได้มากเลย ในการปั้นงานที่มีความซับซ้อน มีความโค้ง มีความกลม ปั้นอะไรก็ตามที่เป็นแจกัน เป็นไห เป็นแก้วน้ำ หรือว่าล้อรถยนต์ โดนัท ขนมต่างๆ ที่มีความเท่ากัน ตอนนี้ผมจะลองเปิด Radial X ขึ้นมานะครับ เป็น 8 เลย Radial X เราเห็นมันวงแบบนี้แล้วนะครับ มันจะไปวนอยู่ด้านข้าง ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ผมปั้นลงไป มันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ซ้ายขวามันเกิดจากที่เราเปิดด้านบน plane ตัวนี้ ส่วน Radial X มันไปวนเป็น Radial เป็นทรงกลมล้อมรอบในแนวแกน x อีกทีหนึ่ง ผม undo กลับไปนะครับ ถ้าอยากจะให้มันมาด้านหน้า จะเป็นยังไง ผมก็จะไปที่ Radial Z Radial Z เป็น 8 นะครับ แล้วก็ x นี้ไม่ต้องเปิดแล้วกัน ใช้ Radial อย่างเดียวเลย Symmetry นี้ไม่ได้เปิดไว้แล้วนะครับ เรามาใช้ Radial กัน มันก็จะเป็นแบบนี้ละ ผมสามารถจะทำอะไรแบบนี้ได้ ก็ดูซับซ้อนทีเดียวนะครับ ถ้าเราต้องปั้นเองทุกจุดเนี่ยก็จะยากมาก เรามีตัวช่วย Radial เนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลย ถ้าผมต้องการปั้นแก้วน้ำปั้นไห ก็จะไปปรับในแนวแกน Y แล้วก็ลองใช้บัตร clay หรือไม่ก็บัตรตัวนี้ปั้นขึ้นมา ได้หมดเลยนะครับ ทั้ง sub ทั้งปั้น ทั้ง smooth เราควบคุมได้ง่ายๆเลย ปั้นทรงแบบนี้ได้ ทำขนมได้ ทำโดนัท ทำแก้ว ทำไหได้เลยครับ Radial ก็ใช้งานแบบนี้นี่เอง ปกติแล้วก็จะเปิด X ไว้เลื่อนลงมาดูต่อไปเลย ด้านล่างนี้ไม่เกี่ยวกับการปั้นแล้วนะครับ จะเป็นการทำงานการ Mirror กับฝั่งเป็นการ Copy Model Flip Object แล้วก็ Reset แกน Advanced อันนี้ก็คือการโชว์เส้นไหม เส้นตรงกลางเนี้ยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาโชว์ plane ด้วยไหม ผมลองให้โชว์แล้วกันจะเป็นยังไง โชว์เส้นโชว์ plane เปิดไว้ ปิดอันนี้ไปครับ เวลาเราปั้น มันก็ยังโชว์เส้นอยู่ โชว์ plane นี้อยู่ ถ้าเปิดเส้น grid ขึ้นมาเป็นยังไง ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ เราจะเห็นเส้นเห็นตรงกลางนี้อยู่เสมอ ถ้าเราไม่อยากเห็นก็ไปปิดครับ ก็จะเป็นแบบปกติแบบนี้ แล้วแต่ความถนัดเลย อันนี้เนี่ยอาจจะเปิดไว้ก็ได้ ถ้าใครไม่มั่นใจจะเปิดโชว์ลายไว้ก็ได้นะครับ จะโชว์ plane ก็เป็นตรงกลาง อันนี้เป็นการ edit gizmo แล้ว ซึ่งมันจะเป็นการทำงานลึกๆ เรายังไม่ได้ใช้นะครับ ปล่อยมันไว้ ลองใช้ด้านบนเล่นดูได้เลยครับ plane ในแนวแกนเท่านั้น radial ทำแบบซ้ำๆกันได้ เป็นวงๆได้ ส่วนตัวนี้ method ของมันเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่จะบอกว่าเราจะทำในตัว local ของโมเดล หรือว่าทำในแกน world แกน world จะอ้างอิงจากจุดศูนย์กลางโปรแกรมตรงนี้ ผมจะลองเลื่อนโมเดลออกมาให้ดูนะครับ โมเดลของเราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงกลางแกน world และ world กึ่งกลางจะต้องอยู่จุดนี้เท่านั้น ถ้าผมใช้ Symmetry แล้วผมอ้างอิง world มันจะอ้างอิงจุดนี้ แล้วเวลาเราปั้น Symmetry เนี่ย มันจะมาฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่าไม่มีโมเดลอีกฝั่งหนึ่ง ถ้ามีโมเดลฝั่งนี้ด้วยเนี่ยถึงจะทำงานได้ครับ ถ้าผมจะใช้เป็น local มันจะเอาโมเดลชิ้นนั้นเป็นหลักแล้ววัดกึ่งกลาง แบบนี้จะสะดวกกว่า แต่ให้ดีเนี่ยนะครับ โมเดลของเราควรจะอยู่กึ่งกลาง ตรงกลางโปรแกรมเท่านั้นเวลาทำงานนะครับ นอกจากว่างานเราเสร็จแล้วอยากจะโพสท่าให้มันไม่เท่ากันซ้ายขวา เราค่อยขยับเลื่อนได้ครับ หรือว่า prop บางอย่าง เราปั้นเสร็จแล้ว อยากจะไปปรับแต่งตกแต่งซีนของเราก็ค่อยเปลี่ยนตำแหน่งมันได้ครับ นี่คือการทำงานของ Symmetry แบบง่ายๆนะครับ เราสามารถจะเช็คได้ว่ามันเปิดไว้ไหมตรงด้านซ้ายนี้